ก็เฮ็ดหลายปู
แล้วที่นี่ที่ว่าซองห้าหมื่นนี่บ่แม่นหลวงตาเอิ้นเอาเด้อนี่
ค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ
FC พวกเธอตั้งให้
คือเอฟ
ไปที่มาไม่ใช่หลวงปู่กำหนดเอง
ค่ะ
เข้าใจบ่บัดนี้
ค่ะ
เออ ให้เข้าใจตามนี้นะที่เป็นลามาอยู่ตอนนี้ก็คือ เอามาจากไหนซองห้าหมื่น
ค่ะ
ต้นตอมาจากไหน ออกมาจากกองสลากหรือไม่ หรือปู่ไปเอามาจากไหน นี่
เข้าใจบ่น้อย
เออ ให้เข้าใจตามนี้ซองห้าหมื่นนี้เป็นซองที่ FC ของช่องแอดมิน เขาเสนอมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันที่ที่สองเขาลงมติกันได้แน่นอนแล้วแมันบ่
พี่น้องรอหลาย
ว่าสามเดือนต่อเทือแมันบ่
จ้า
ครับ
เออ
สามเดือนต่อเทื่อ
เอาล่ะเพราะฉะนั้น FC ทั้งหลายได้ยินแล้วเนอบัดนี้มื้อนี้เป็นมื้อที่เขาเพิ่นมาถ่ายทอดถ่ายทำอ่า นะ ที่สถานถ้ำพรหมปัญโญนะมื้อนี้เป็นวันที่สิบสองที่ตามนัดหมายมา ลงมติกันเรียบร้อยหลายช่องหลายสถานที่เนาะหลวงปู่ก็อนุญาตให้ซอยลงซอยถ้ำเด้อ
จ้า
ค่ะ
อนุญาตให้กันซอยลงซอยโปรโมทซอยถ้ำสถานถ้ำจะได้เจริญรุ่งเรือง สถานถ้ำจะได้แล้ว อืม ในมื้อนี้จึงมาครบหมด ตังตังกับมา
ค่ะ
ตังตังกับมา
ตังตัง
อืม
ค่ะปู
พ่องพ่องกับมา อ่า โอ้
เกตูกับมาเด้อปู
ไผก็ แม่เพชรกับมา เอา
พระเอกก็มาครับ
พระเอกได้ล่ะ
เออ
พระเอกบ่าวอีสานทิดแก่นก็มาครับ
อันน่ะ
นั่นล่ะ
นะเพราะนั้น
เป็นดารา
บาวอีสานคิดแก่นกับมา
ดารา
แม่เพชรจากสระบุรีกับมาเอามาพร้อ้มองค์ปูมาแต่งมาให้เด้อมนตการนั่นเอาให้แม่น่ะเอาให้แม่นะลูก
โอ พญานาค จ้ะ
ถ้าอยากเป็นลูกสาวแม่ก็เอาให้แม่น่ะเอาเป็นมาโปรดภัยเรามื้อนี้ปังปังๆเลยนะแม่นะ อืม
พุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ขออาราธนาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีตลอดทั้งทั้ง
เออบอกให้ตีข้องให้คือไปเฮ็ดอันนั้น ตีละติ
พระแม่ตะเคียนทองทั้งคุณ
คือบ่ถอดออกจากเสามามันยังสิดัง
แม่ตะเคียนทองญาติตะเคียนทองแม่ตะเคียนทองเจ้าที่เจ้าทางเจ้า
ที่ เอาคือบ่ได้ยิน
ปู่เจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าท่า เจ้าพญานาคานาคราชที่อยู่ตนหนึ่งที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้สร้างตัวตนให้ท่าน
เอาเงียบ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 
เดี๋ยวเลยวันที่สิบหกไปข้าพเจ้าจะจัดการอ่าแต่งรับแต่งส่งให้ท่านนะคะ
โปรดช่วยหลวงปู่ด้วย
ขอโชคขอลาบเจ้าค่ะ
ขณะนี้กำลังสร้างพระมหาจักรพรรดิอยู่
ขณะนี้กำลังสร้างมหาจักรพรรดิอยู่ขอให้เปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทอง
อืม
ให้สร้างเสร็จเร็วๆให้ทันกฐินปีนี้เนาะหลวงปู่เนาะ
แมนสาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
เอาอธิษฐานเขียนเลยเด้อ เขียนแล้วขึ้นต่อหน้าปู่ได้เลย บ่น่าเชื่อนะนี่ช่อง YouTube ข้อยนัดหมู่เจ้ามาประชุมมื้อซื่อเดะนี่
ใส่สุดตัดมาหั่นน่ะ เลยขึ้นใหม่
โอ
ตั้งแต่ยัง้ ตั้งแต่ยังแม่เพิ่นมาอืม
ขอถูกนะ ขอถูกนะล่ะ ขอถูก ขอถูก เอาสิบสี่
เอาแม่เอาเอาอยู่นี่เด้อ
ไปทางนี้บ่ไปทางนี้บ่
เอานี้
ได้แล้วแต่
อันนับเบิ่ง
เจ้าค่ะบ้างค่ะ
เอาเอา
บ่พ่อเจ้าค่ะถูกบ่พ่อ
ขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
สามดอก
โอ้สามไม้แห้งหนึ่งสองสามเอา
เจ้าค่ะ
ถามมาแรง
เอานี่ตั้งตั้งให้ได้มนทการเลยตั้งเอาตุบไปให้แม่แล้วเนี่ยอืมตากล้องก็บ่เอามานำได้แม่มื้อนี้เจ้า เจ้ามีช่องของเจ้าอยู่
บ่ข่อยบ่ลงหรอก
บ่ลงอะเห็นฟ้อนอยู่
อ๋อสอนคนอื่นลงเนาะ
ติ
เอาไปลงไหม
โอ้เออดีนะมื้อนี้บ่ให้ฟ้อน
ก็บอกนี่บ่หมื้อนี้บ่ให้ลงเด้อเป็นอันขาดเลย
อืม
ถ้าอย่าอย่าอยากรู้จักกันไปอีกโดนๆอย่าลง เอาซื้อเอาเสียงได้แต่ว่าเอาเอาหน้าเอาตาบ่ได้บ่ได้เป็นเด็ดขาด
อืม อืม เป็นตบะเป็นเดชะมาณสถานที่แห่งนี้ในวันนี้วันที่สิบสองซึ่งได้มีแม่เพชรที่เดินทางมาจากสระบุรี โดยไม่ได้นัดหมายนำร่างหลวงปู่มาถวายในวันนี้ขอให้ได้โชคลาภสามตัว เจ้าจะเฝ้าเปิดเด้อแม่เด้อเจ้าเขียนแล้วเจ้าก็ปิดไว้ที่ให้มนทการเป็นผู้เปิด ให้มนทการเป็นผู้ไป เอาขอจากทับเราก็เอาไว้หัน
เห็นแล้ว
เออเดี๋ยวที่ให้มนทการเป็นผู้ไปเปิดไปหยิบเอาให้มนทการอธิษฐานเมื่อนี่มาทั้งเทียต้องได้สามตัวปัง
สาธ
ขันสามตัวบ่แตกเที่ยวนี้
ุ
สาธุ
นะก็ขอให้ได้แตกสองตัวเต็มเต็มบ่ขัดบ่เขิน
บ่าวอีสานที่แก่นได้นำเด้อ
อืม นะให้ได้โชคลาภวาสนา สมกับที่มาขอสามเดือนเทียหนึ่งนี่ วันนี้มีแม่นะ มีแม่เพชรท่านเดินทางมาจากสระบุรีจากตำหนักใหญ่สระบุรีแก่งคอยนะได้มานำร่างปู่นาคีนาคราช นาคานาคราชนำมาถวาย
งวดที่แล้วเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็บอกว่าเก้ากับหกเพิ่นก็บอกว่าตัวเดียวกันอยู่เด้แต่เพิ่นเขียนให้นะถามคนนี้แล้วเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้เก้าศูนย์สาม
อืม อ้าว
ค่ะ
มนทรา
งวดที่แล้ว
มนทิราเธอเข้าไปหันมัน
มนทการ
ไอ้มนทการป่วยจังมันล่าคือมันการ
อืม
อืม
บัดที่นี่บ่ได้พ่อได้เอาหกใส่แม่เอาเก้าใส่แม่
อ่า
ก็ได้แต่ศูนย์สาม
เอาผู้จะทายทอดทายถ้ำทายมนตการได้เด้อบัด
คือว่าไงก็ว่า ถึงสามตัวเจ้ามือ
ค่ะปู
ถูกสามตัว
ของประทันใจหมด
แล้วก็
เออ อันนั้นน่ะ
ได้ไม่เห็น
ไปทายตรงๆทายเอานี่มา
ถูกสามตัวสามเก้าหาตรงตรง
อืม
ครับ
เอา
เอามนตการไปเอามา
แม่เพชรแม่เพชรเจ้าถอยไปทั้งนั้นใหญ่มนต
อ่า
มนตการไปเอามาเปิดให้
การและทาย ทายได้เต็มๆเลยเด้อบัดนี้ทายให้ได้องค์
ทีมงานถ่ายดู
อ้าว
นาคราชพร้อมบัดนี้
เต็มๆอ่ะ
ฝากดวงกับ
อ่า
คันผู้ใดบ่เต็มหน้ามนต์ประการบ่ได้มันบ่
มนตการ
ตั้งนะโมขึ้นสามจบ
ปู่
มนตการหันหน้ามาทั้งที่เด้อบัดนี้
มนตการขอโชคขอลาภเปิดดวงให้กับสถานธรรม
ยับยับอันนี้ไปให้เพิ่นนำแหน่เพิ่นว่า
อืม จากปู่สถานธรรมพรหมปัญโยขณะนี้มีร่างขององค์นาคานาคีนาคราช อ่า วันนี้ลูกมนตการที่ขอโชคขอลาภออกเผยแพร่ทั่วโลก อ่า ทั่วประเทศทุกๆช่อง ขอให้ได้โชคลาภสามโตแตกเมื่อนี้มาโดยบ่ได้นัดหมาย อ่า มาโดยบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นสิมา อืมนะ
อ่าลุ้นกันนะครับ
ลุ้นนะครับ
ว่าจะเป็นตัวไหน
มนตการเปิดแล้วเที่ยวนี้จะเหมือนบ่าวอีสานที่แก่นเปิดไหม
ค่อยๆรุ่นเด้อค่อยๆรุ่นว่าสิได้ตัวใด
จะแม่นไหม
อ้าว
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจะได้เป็นนางเอก
ค่อยๆ
ก็ขอให้เป็น
อ่าตรง
ค่อยๆ
ตัวเลขให้โชค FC ที่รอคอยเนาะ
ใจกับทุกช่องไหมถ้าตรงใจกับทุกช่องให้สาธุขึ้นดัง ๆเอาหนึ่งสองสาม
เห็นนะคะ
อ้าว สาธ
สาธุสาธุ
ุ
สาธุสาธุ
สาธุ
อ่า
สาธ
สาธุ
ุ
เป็นตัวที่ชอบบ่
ห้า
เอา
บัด
แปดเจ็ด
ให้
อ่า
ห้าแปดเจ็ด
สามเก้า
สามเก้า
ห้าแปดเจ็ดแล้วก็สาม
ห้าแปดเจ็ดสามเก้าเด้อพี่น้อง
เอาขึ้นเลยจากปู่สถานธรรมบัดเนี่ย
เก้านะคะท่านผู้ชม
อ่า
นั่นแหละ
ชัดไหมครับ ตัวหนังสือมันสี
อืม
ชัดเจน
แดง
สีแดงอาจจะจางหน่อยเนาะ
ไหม
ถ้า
เอาอ่านไหมอ่านไหม
อืม
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
อืมออกจาก
แล้วก็สาม
สาม
สาม
เก้า
เก้า
อ่า
อันนี้เป็นของมัน
ได้แล้วนะคะ ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
ของมันสายย่านพญานาคเนาะค่ะเนาะ
เออ
จ้ะเป็นของคุณแม่เพชร
ออกจากปู่สถานธรรมมาละ
ออกจากปู่
ออกจากปู่
อืม
สถาน
สถาน
อ่าปู
ธรรม
ธรรม
สถานธรรม
อ่ามา
จ้ะ
เด้อ
ตามนัดวันที่สิบสองพวกเธอน่ะ ฉลาดเว่านี่ไหม
อ๋อ
เออ เอาว่าไหม
อันนี้คือตามนัดนะคะ ตามนัดวันที่ 12 มีนาคม
เออ
ครับ
2567 ที่ปู่สถานธรรมนะคะ ทางงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 วันนี้วันที่ 12 มีนาคม 2567 นะคะ ที่ปู่นะคะให้มาตามนัดนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ 587
สามเก้า
2 ตัว 39 นะคะ
สาธุ สาธ
สาธุสาธุ
ุ
สาธุ
ล้าน
แบกอันใดมา
ร้อยล้านพันล้านมาให้พี่น้อง
เอา
อ่า
พร้อมไป
ห่วย
พร้อมหรือยัง
ไอ้พ่อพ้องได้มา
เจ้ามาขายลอตเตอรี่บ่
นะ
แตาไสนั่นน่ะอย่าฟ้าวหลายได้มาแตาไสถามก่อน
ไปจากปู
ปู่สถานธรรมครับ
บ่
นัดวันนี้แหละ
เอาหอยก้อนเลยเด้อ
พร้อมไป
ยังเดี๋ยวถามก่อน
มันหนักเงินล้านนี่แหม่
โอ้มันหนักตีเอาขันหนักกัน
เออเอาพี่น้องเตรียมจด
เตรียมแคปหน้าจอค่ะพี่น้องค่ะปู่สถานธรรมเออ
เอาเอามองแค้นออกนะคะ
บ่เอาเถอะเอา
เออนั่นที่ได้ฟันเห็น
ฝันดีเอาเลขฝันตัว
เลขฝัน
ฝันดี
นี้แม่
บ่แม่นไปขายลอตเตอรี่เด้อ
เอา
ปู่สถานธรรม
ครับ เอาเงินแสนเงินล้านมาฝาก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
หมุนเด้อพี่น้องเด้อ
มันขาดหยังครับ มันขาดหยัง
เอาขาเอาหัวขึ้น โอ้ยหยังก่อเอาขาขึ้นบน เอาหัวลงใต้เพิ่นว่า
เออ
มันขาดหยังครับเนี่ย
ขาดสองตัว
ขาดสองตัว
เออเอา เอาบ่
ให้
เอาค่ะ
เอา
เอาเดี๋ยวไปก่อน
เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะเป็น
ให้เฮ็ดเอา
ไป
ตัวเลขความฝัน
ในหันละ
ฮะ
ของปู่
ให้เฮ็ดเอาในหันน่ะ
โอ
เฮ็ดจังได๋
เฮ็ดเอาใน
้ปู่
ล่ะปูเฮ็
นี้
บอกว่าให้เฮ็ด
ดถือ
เฮ็ดแบบไหนครับ
เอาในหัน
ปูว่าเฮ็ดเอาในนี้
เอา เอาไปจับคู่เอาสักตัวสองตัวนั่นอยู่ในหันเอง
ตัวใดล่ะครับปู จะได้เขียน
เออบ่ต้องเขียนอยู่ในหันน่ะสองตัวก็อยู่หัน
เพิ่นจะอ๋อ
อืม เขียนไปเลย เอาเขียนเขียนเด้
เอาสีน้ำเงินให้หน่อยครับ
เออ
อเอา
บัดนี้
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
สีน้ำเงินตัวใหญ่
ฟังเด้อบัดนี้อันห้าหมื่นนั่นเดือนใดล่ะบัดนี้
ห้าหมื่น
สิบสองเมษาครับ
เมษาครับ
สิบสองเมษาสิมันครบสามเดือนติ
ครับ สีน้ำเงินอยู่ใส่ละ
ๆ เอาสีแดงวะ
บ่ฮู้ละครบบ่ครบก็ตามนั้นละปู
สีน้ำเงินน้ำมนต์การเอาไป
เอาเขียน
ค่ะ
เอาน้องบาสเขียน
อ่ะ
เอาเขียนตัวใหญ่
เขียนวันที่ด้วยนะ
สองตัวตัด
เขียนวัน
เขียนเลยบ่
ออกให้
ที่ด้วยนะ
ๆเอาตัวใหญ่ๆ
นะคะ
คะใส่วันที่ให้หน่อย
เด้อเด้อ เอาตัวใดก่อน
เขียนเลยเจ็ดเก้า
เดี๋ยวแอดมิน
อ่ะสาธุสาธุนะคะใครเข้ามา
แอดมินสิสีไข่เด้อพี่น้องเด้อ
มันกลับมาก็เป็นเก้าเจ็ด
ติดตามรับชมนะคะสาธุ
เอ
เออ
สาธุเด้อ
อเก้าเจ็ดตัวเนาะ
ให้เพิ่นกลับเอา
อ่า
จะสร้าง
เออ
เจ็ด
อย่า
เอา
เก้า
ลืม
วะ
เก้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งอ่านั่นละ
อืม
เขียนสิบหกมีนาคมข้างบนให้ด้วยน้องบาน
เออ
นะวันดีสิบหก
น้องกับอ้ายได้อพี่น้องน่ะกำลังเฮ็ดอีหยัง
อ่าพี่กับน้อง
แต่เราทำมาหากิน
ทำมาหากินซอยกันทำมาหากิน
ช่วยกัน
พี่กับน้องช่วยกันทำมาหากิน
พี่กับน้องอืม
เออ
วงกลมให้เก้าเจ็ด
วงกลมให้
วงกลมให้
เออ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะคะปู่
เออ
มาที่ถามอยู่ครับคุณกินเนี่ย
บอก
เอา
เฮ้ย
วงเลยว่าได้ถามยากปูบอกแล้ว
บ่
ปูบอกว่าวงกลม
ผมถามผมได้ถามมาตัวไหนถูกโป๊ะจะว่านะ
วงกลมแล้ว
ตัวได้ทุกปูสั่งว่าให้วงกลม
วงกลมเก้าเจ็ด
เอาคัดตัวเลขอยู่ติ
เก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
เออ
เอา
หมดแล้ว
วงกลมก่อน
วงกลม
วงกลมเก้าเจ็ด
วงกลมสีแดงมา
เอาสีแดงแดงก็ได้
ค่ะ
เอาวงกลมวงกลม
สีแดงแดง
เอาสีแดงสีแดง
พี่น้องมันจะได้กลับกล้องโดน
แต่แต่ปูบอกว่าให้
วงกลมตัวไหน เก้าเจ็ด
วงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นแหละวงเลย
แต่ปูบอกว่าให้สั้นขาขึ้นข้างบน
เออ
สั้นขาก็เป็นเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
อ่า
เออ ไอ้ต่างมันคิดชอบ
เอา
อือบานนี่เอาพี่น้อง
เอา แคป
เบิ่งคักคักๆ
เดี๋ยวเร็วๆเก็บมาอะไรแล้ว
อย่าลืมสั้นขาเด้อค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเป็นเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
นิมิตฝันปูสถานธรรม
อ่าตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ถ้าเอาไปตัดออกก็เป็นเจ็ดหกหกเจ็ด
อ่าแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่าพี่น้อง FC
เปิด
ด้วยน้ำ
หก
กล่องให้นะ
กันทั่วประเทศ
หนึ่งหนึ่ง
พิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ
อ่าใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของปู่สถาน
อย่าไปพี่น้องเอ้ยหนักขึ้นล่าง
ครับ
ธรรม อันนี้จะเป็นเลขฝันนะคะ ฝันดีนะคะ
เปิดผมให้เปิดกล่องเลยเปิดไป
งวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2567
ได้หรือเปล่าครับ ผมจะเอาไปวาง
การนำเสนอ
ถอย
791
เป็นเพียงแนวทาง
จักหน่อย
หรือว่า
เท่านั้นนะครับ
ถอย
761 7971 และ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
919 นะคะท่านผู้ชม
เอา
คิดถึงประว่ากันเด้อพี่น้องให้เป็น.